สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety tv นะครับผมก็เดาผลก่อนเกมกันเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนัดกลางสัปดาห์นะครับผมเป็นฟุตบอลเจลีกนะครับผมสามคู่ที่นักเตะไทยอยู่ในทีมเจลีกนะครับผม อีก อีกทีมหนึ่งอย่างทีมอย่างทีมมุ้ยผมว่าแทบจะไม่ใช่ แทบจะนับไม่ได้นับมุ้ยอยู่ในทีมเลยนะเหมือนไร้ตัวตนนะเกิด ต้องอยู่อย่างไร ตัวตน เออเดี๋ยวร้องเพลงให้กับ มุ้ยธีรศิลป์เพลงนี้ดีกว่านะ ต้องคอยหลบคนของเธอ กลายเป็น อ่ะ จำไม่ได้ละเพลงของของอะไรนะเจมส์เรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์ หรือเปล่านะ ก็ สามคู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนัดกลางสัปดาห์ฟุตบอลเจลีกนะเดาผลเหมือนเดิมขึ้นกราฟิกให้เห็นแล้วครับว่ามีทีมไหนบ้างนะ ก็ตามนี้เลยนะฮะดูง่ายๆเลยนะครับผมสรุปง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับอ่ะคู่แรกก่อนห้าโมงเย็นนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับห้าโมงเย็น เอ ดี เอดิออนนะเอดิออนสเตเดียมนะครับ เอ่อเป็นการต้อนรับการมาเยือนของชิมิสุ เอส-พัลส์นะครับผม ทีมซานเฟเซ่ฮิโรชิมานั่นเองนะครับก็เพิ่งชนะซัปโปโรมาสดๆร้อนๆในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมบุกมาชนะ ศูนย์สอง เลยทีเดียวนะครับผม ก็ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาตอนนี้ก็เป็นทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนนะส่วนชิมิสึก็อยู่จมบ๊วยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะยอรองบ๊วยนะจะจมรองบ๊วยโชนันเบลมาเล่นี่ก็ อยู่อันดับที่สิบแปดเลยนะยังมีฟอร์มที่แย่กว่า ชิมิสึอีกนะครับผมทีมของมุ้ยเนาะอืมสถิตินะคือคู่นี้ไม่ต้องเทียบสถิติอะไรเยอะนะผมว่านะ คือท่านผู้ชมก็เดาง่ายนะคือเป็นคู่ที่ผมเดาถูกเกือบทุกสัปดาห์นะ <laughs> เดาว่าแพ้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 อาจจะมีบางนัดที่พลิกมาบ้างนะมีบางสัปดาห์ที่พลิกมาบ้างแต่ส่วนใหญ่เลยแพ้รวดนะแพ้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 แบบว่า เออแบบว่าหลับตา หลับตาเดาได้เลยอ่ะคู่นี้นะครับผมก็เป็น ยิ่งไปเล่นนอกบ้านแล้วนะครับสำหรับชิมิสึนะผมก็มองว่าโอ้โห ชนะยากนะครับค่อนไปทางแพ้ด้วยซ้ำนะครับผมก็ ในส่วนของซานเฟเซ่ฮิโรชิมาห้านัดล่าสุดเสมอไปสองแพ้สองนัดล่าสุดก็ชนะซัปโปโรนั่นเองนะครับก็ ปลดล็อกในห้านัดล่าสุดได้ส่วน ชิมิสุ เอส-พัลส์นะครับผมก็ห้านัดล่าสุดก็สะกดคำว่าชนะไม่ได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งนัด ต้องย้อนไปห้านัด ที่แล้วอ่ะห้านัดที่แล้วอ่ะแล้วก็สี่นัดล่าสุดนี่คือแพ้รวดมาหมดเลยนะครับผม แพ้รวดมาหมดเลยเออ win rate ratio นี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะก็ศูนย์นะการเล่นนอกบ้านของ ชิมิสึนะศูนย์เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะเก็บแต้มหรือจะเอาชนะได้อะไรเงี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะเออส่วนการเล่นในบ้านของซานเฟเซ่ก็ ยังดูดีกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเออที่จริงอ่ะฟอร์มซานเฟเซ่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อ่าฟอร์มของชิมิสึห่วยแตกกว่านะนั่นเองนะครับผมสถิติต่างๆนะก็ซานเฟเซ่ ข้อมูลนะครับ Data หรือว่าฐานข้อมูลวิเคราะห์ไว้ว่าซานเฟเซ่มีโอกาสชนะนะครับเเขาเรียกว่าฟอร์มดีกว่าฟอร์มดีกว่าฟอร์มดีกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับผมถ้าดูตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย สถิติ head to head การเจอกัน สิบสี่ แมตช์นะครับผม ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาชนะไป แปด ส่วนชิมิสึชนะไป สี่ นะครับแล้วก็เสมอ สอง คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นซานเฟเซ่ที่ชนะไปเยอะกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้านัดที่เจอกันก็มี ปี สองพันสิบเจ็ด ห้านัดที่เจอกันนะ head to head ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ซานเฟเซ่ก็บุกมาชนะได้ สามหนึ่ง แล้วก็ซานเฟเซ่ชนะในบ้านปี สองพันสิบแปด สองศูนย์ ปี สองพันสิบแปด อีกเดือนหนึ่งก็เป็นชิมิสึเอาชนะไปได้ สองศูนย์ แล้วก็เสมอกันไปปี สองพันสิบเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ล่าสุดปีเดือนตุลาปี สองพันสิบเก้า ก็ บุกมาชนะเหมือนกันนะซานเฟเซ่บุกมาชนะ หนึ่งสอง นั่นเองนะครับผมดูสถิติตรงนี้ก็ ห้านัดล่าสุดชิมิสึชนะเพียงครั้งเดียวนะ นอกนั้นก็เป็น ซานเฟเซ่ชนะไปสามแล้วเสมอไปหนึ่งนะครับก็ดูนี้สถิติ head to head ก็เหนือกว่าเหนือกว่าทุกอย่างนะครับผมก็มองแล้วอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเออคิดไม่ต้องคิดมากเลยคู่เนี้ย ซานเฟเซ่จะเก็บสามแต้มได้นะครับผมในบ้านนั่นเองนะครับผมก็ซานสรุปคือซานเฟเซ่จะชนะชิมิสึทีมของมุยได้อีกนัดหนึ่งนะครับผมก็ทีมตอนนี้ก็ห่วยแตกมาก <laughs> นะตอนนี้นะเออสำหรับทีมของมุ้ยธีรศิลป์นะก็ อยู่แบบไร้ตัวตนดีกว่าสำหรับมุ้ยธีรศิลป์นะ เอออยู่แบบไร้ตัวตนจริงๆอ่ะ นะหน้าตอนนี้นะหน้าตอนนี้ ก็ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะนะครับผมก็สถานการณ์ได้ข่าวแพลมๆว่าข่าวลือว่าจะย้ายกลับมาเล่นไทยลีกไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะ เดี๋ยวดูนัดหน้าถ้าไม่มีชื่อลงเล่นอีกก็จบแล้วครับคือจบแล้วนะครับคือถ้ามันเป็นสัก เอ่อ ไม่ แม้แต่ชื่อตัวสำรองอ่ะไม่มีอ่ะผมมองว่าก็ คือไม่ได้ถอดใจเลยนะคือด้วยอายุอานามด้วยแหละด้วย ฟอร์มขนาดเนี้ยผมมองว่าก็เออเรามาเล่นแบบว่า เล่น ทิ้งทวนวัยเกษียณดีกว่าเออเล่นทิ้งทวนก่อนแขวนสตั๊ดวัยเกษียณดีกว่าสำหรับมุ้ยธีรศิลป์นะก็มาเล่นที่ไทยลีกนั่นแหละ ไทยลีกยังขายได้อยู่ครับยังเล่นได้ คือเล่นระดับไทยลีกอะได้อยู่ มาทีมใหญ่ๆในไทยลีกอาจจะ บี จี เห็นเขาบอกว่าเต็งจะเป็น บี จี อ่ะ บี จี พ่อมีเพื่อนร่วมทีมอย่างทิติพันธ์อย่าง สารัตเออก็อาจจะคุ้นเคยกับตรงนั้นอยู่นะครับสภาพแวดล้อมตรงนั้นในพื้นที่ของท่าเรืออาจจะแบบว่า อาจจะเยอะไปละนะเกมรุกนะอาจจะเยอะไปละอาจจะต้องขายคืนเมืองทองเอา เอาอะไรนะ เอา อะไรเอ เคนายอ่ะ เอ เคนายกันนะอดิศักดิ์ไกรสอนขายคืนให้กับเมืองทองก่อนแล้วค่อยเอามุ้ยไปเล่นให้ท่าเรืออะไรอย่างนี้อาจจะอย่างนั้นก็ได้ <laughs> ไม่ไม่ไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับผม <laughs> หรือว่าอาจจะไปแบงคอกเลยหรือว่าถ้าไปบุรีรัมย์นี่ก็ถือว่าช็อกนะแต่บุรีรัมย์คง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 ไม่ใช่นโยบายของเขาอะนะเออนะครับอืมคู่ต่อมาห้าโมงครึ่งนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับทีมของเจชนาธิปไม่รู้ว่า น่าจะครบหนึ่งสัปดาห์นะอาจจะอาจจะลงเล่นในนัดนี้ได้นะหรือเปล่าหรือว่าอาจจะรอนัดสุดสัปดาห์สำหรับเจชนาธิปนะครับที่จะลงนะ เซ เซเรโซโอซาก้านะครับก็เปิดบ้านชิน ชินโชคินโชคินโชสเตเดียมนะครับเป็นรังเหย้าของเซเรโซโอซาก้านะครับผม ก็จะเปิดบ้านเจอกับ คอนซาโดเรซัปโปโรนะเซเรโซตอนนี้ เป็นรองแค่คาวาซากิฟอนตาเล่ก็คืออยู่อันดับสองของตารางคะแนนเจลีกณตอนนี้แล้วก็ในส่วนของคอนซาโดเรซัปโปโรก็อยู่อันดับที่สิบสองของตารางคะแนนนั่นเองนะครับ ก็ถ้านะสมมุตินะถ้าสมมุติฤดูกาลนี้ ตัดเอาคาวาซากิฟอนตาเล่ออกนะครับผม ระบบการเล่นของ ทีมเซเรโซโอซาก้าเนี่ยน่าสนใจมาก ระบบการเล่นนะครับผม ดุดันเหมือนกันนะครับแต่อาจจะทำได้ดี ได้ดีแต่ทำได้ดีแล้วนะฤดูกาลนี้เซเรโซโอซาก้าทำทำผลงานได้ดีนะแต่ คาวาซากิฟอนตาเล่ต้องยอมเขานะว่าเขาทำได้ดีกว่านะครับผม เป็นเป็นอีกทีมหนึ่งนะที่เป็นทีมที่เล่นได้ดีนะผมเห็นละผมเห็นการเล่นเขาแล้วโอ้โหแม่ง การเล่นการเข้าทำค่อนข้างจะดุดันนะแต่อาจจะ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อในส่วนของระบบการเล่นอ่ะยังสู้คาวาซากิฟอนตาเล่ไม่ได้นี่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะโคตรทีมนะ ผมมองว่า นัดเนี้ย การบุกไปเยือนของคอนซาโดเรซัปโปโรยากเหมือนกันที่จะชนะนะที่จะที่จะไปแม้แต่แบ่งแต้มนะผมว่าสถิติหลายอย่างของฤดูกาลนี้ของเซเรโซนะค่อนข้างจะโหดนะครับโหดมากนะครับผมเป็นอาเคนเดี๋ยวอาจจะไปเจอเพื่อนเก่าอย่างเคนโทกุระนั่นเองนะครับสำหรับเจชนาธิปเนาะ ห้านัดล่าสุดของเซเรโซโอซาก้านะครับผมห้านัดล่าสุดก็แพ้แค่นัดเดียวนอกนั้นชนะรวดหมดเลยนะครับผมก็ point per game ก็ สองจุดหนึ่งสี่ นะเขาเขียวอะนะครับผมส่วน คอนซาโดเรซัปโปโรนะเสมอสลับกับแพ้นะครับผม สะกดคำว่าชนะไม่ได้เลยนะครับผมเสมอแพ้เสมอแพ้อย่างเงี้ยแพ้ไปสามเสมอไปสองนะห้านัดล่าสุดนะนะครับผม อ่ะการเล่นในบ้าน win rate ratio นะครับการเล่นในบ้านมีโอกาสชนะของ เซเรโซ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน การเล่นนอกบ้านของเซเรโซเออของคอนซาโดเรซัปโปโรมี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าสถิติตรงนี้ก็ยังเซเรโซก็ยังเหนือกว่านะครับผมอันนี้เขาเทียบฟอร์มกับฟอร์มในบ้านนะครับผมแล้วก็ฟอร์มนอกบ้านของ คอนซาโดเรซัปโปโรแล้วเขาก็ดูว่า ฟอร์มนะครับของเซเรโซนะครับเหนือกว่าดีกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูนี้ก็โอ้โหสถิติเนี่ย head to head การเจอกันนะครับสิบสี่นัดที่ round robin เจอกันนะก็ เซเรโซชนะไปหกไปถึงหกครั้งนะครับส่วน ซัปโปโรชนะไปสามครั้งเองนะครับแล้วก็เสมอกันไปห้าครั้งนะครับผมก็ดูตรงนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็ ดูดีกว่านะครับเซเรโซก็ดูดีกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่า คอนซาโดเร่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเสมอ กัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้า head to head การเจอกันห้านัดล่าสุดเนี่ย เซเรโซชนะ สามหนึ่ง เสมอกัน สามสาม เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ คอนซาโดเร่ซัปโปโรบุกมาชนะ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เซเรโซก็บุกเคยบุกมาเอาชนะ คอนซาโดเร่ซัปโปโร ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับผมก็ดูสถิติตรงนี้ค่อนข้างจะสูสีนะแต่ ก็จะ ในส่วนของเซเรโซโอซาก้าก็ชนะมากกว่าหนึ่งนัดนะครับผมชนะไปสองนะครับผมแล้วก็เสมอกันสองนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสำหรับเซเรโซนะก็ ดูนะตอนนี้นะก็สถิติก็ยังดูเหนือกว่านิดนึงนะครับเหนือกว่านิดนึงนะครับผมดูภาพรวมแล้วอ่ะผมมองว่าด้วยฟอร์มณตอนนี้แล้วอ่ะ ก็เล่นในบ้านด้วยการเล่นเจอกับเซเรโซก็ไม่ง่ายนะครับการเข้าทำนี้ผมมองว่าทีมที่ดูดีรองกว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ก็มีทีมเซเรโซโอซาก้าแหละก็ <laughs> ตามตัวเลขเลยอันดับสองนะของตารางคะแนนนะคือระบบการเล่นนะครับ จะ การเข้าทำอ่ะจะดุดัน คือสไตล์อ่ะการเข้าทำอ่ะจะพอๆกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะแต่ด้วยความละเอียดอ่ะผมมองว่าคาวาซากิฟอนตาเล่อาจจะละเอียดกว่าแต่ของเซเรโซอ่ะ ลองลงมานี้แหละก็ทีมนี้แหละเซเรโซโอซาก้าณฤดูกาลนี้นะ ที่มีฤดูกาลเล่นที่ที่น่ากลัวพอสมควรนะครับผมอืมแต่ก็ยังก็เจอกันนะเพิ่งเจอกับ คาวาซากิฟอนตาเล่เซเรโซก็เพิ่งแพ้ให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ไป ทีม คาวาซากิฟอนตาเล่ก็ต้องยอมเขาจริงๆนะณตอนนี้นะมองว่าเจอกับรองจ่าฝูงอ่ะไม่ง่ายหรอกนะครับแล้วก็ผมมองว่านัดนี้ก็จะแพ้นะอืม คอนซาโดเล่ซัปโปโรก็จะแพ้อีกหนึ่งนัดนะครับผมอ่ะมาอีกคู่หนึ่งนะครับคู่ห้าโมงครึ่งเหมือนกันนะครับผมเป็นโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสที่จะต้องบุกไปเยือนนาโกย่า ทีมนี้ก็เป็นหัวหัวตารางเหมือนกันนะครับผมทีมนาโกย่านะตอนนี้อยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนนะครับผมส่วน โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนนั่นเองนะครับก็ร่วงลงมาเนาะที่หลังจากที่แพ้คาวาซากิฟอนตาเล่ไปนะถ้าถ้าชนะได้นี่อันดับจะไต่ขึ้นมาเลยนะ ก็น่าเสียดายนะครับผม คู่นี้สถิติก็ มีความสูสีกันนิดนึงนะห้านัดล่าสุดของนาโกย่านะครับผมชนะไปสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับผมส่วนโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสชนะสามก็สถิติตรงนี้ก็น่าจะดูดีกว่าเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผม ไปไปหนึ่งนัดไปหนึ่งนัดนั่นเองนะครับผม ใน win rate ratio การเล่นในบ้านของนาโกย่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาชนะแล้วก็ในส่วนของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเอาชนะได้นะครับผมก็สถิติตรงนี้ก็นาโกย่าก็ยังดูเหนือกว่านะครับผมดูเหนือกว่านิดนึงนะครับผมส่วนฟอร์มเขาเช็คฟอร์มแล้วการเล่นในบ้านสถิติการเล่นในบ้านของนาโกย่านะแล้วก็มาเทียบสถิติการเล่นนอกบ้านของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสแล้ว เทียบแล้วสถิติ นาโกย่าก็ดูเหนือกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเหนือกว่า โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเหนือกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแต่มาดูสถิติ head to head ครับสิบหก นัดที่เจอกันนะ ทั้งสองทีมชนะเท่ากันสี่นัดนะครับแล้วก็เสมอหนักไปทางเสมอกันแปดนัดเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง อ่านาโกย่า เอ้ย โยโกฮาม่าแพ้คาบ้าน หนึ่งสอง นะครับแล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นาโกย่าไปบุกนาโกย่าก็แพ้คาบ้าน หนึ่งห้า นะครับผมโยโกฮาม่าเคยแพ้คาบ้านให้กับ นาโกย่าเป็น หนึ่งสอง ใช่ไหมแล้วก็บุกไป นัดล่าสุดอะปี สองพันสิบเก้า ก็บุกไปชนะ โยโกฮาม่าก็บุกไปชนะนาโกย่าเหมือนกันก็ผัดกันชนะคนละหนึ่งนัดอะแล้วก็นอกนั้นก็เสมอกัน คู่นี้ผมมองว่า เสมอนะ ออกเสมอน่าจะออกเสมอกันนะอืมนะครับผม ก็ดูตามสถิติแหละแล้วก็มโนนิดนึงนะมโนนิดนึงนะครับผมก็สรุปแล้วนะครับ ฟุตบอลเจลีกนัดกลางสัปดาห์พรุ่งนี้นะครับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา จะเอาชนะชิมิสึได้นะครับส่วนเซเรโซโอซาก้าก็ฟอร์มร้อนแรงรองมาจากเซเรคาวาซากิฟอนตาเล่นะเซเรโซเนี่ยก็จะทุบเอาชนะ นกเขาแมวอย่าง คอนซาโดเร่ซัปโปโรได้แล้วก็คู่สุดท้ายก็เป็นนาโกย่าแกมปัสนะครับสถิติช่วงในสูสีกันนะครับเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็จะเสมอกันนั่นเองนะครับอืมก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับโอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณวรพงษ์นิยมญาติคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่